มันซงค่าพี่น้องผู้ลิเพนเล็กแท้เข้าเด้อค่ะเนาะตอนปากปลายซองใน,นคันเนาะคาหลายลือกว่าหึยาในค่ะเนาะในคลิปโผล่ก่เตือนพี่น,น้องาเพเทียงตอนมื่อในะคะเนาะก็เป็นอัดกํา้เฮาก็เป็นต้นเสงนั่นคะเนาะอ่าใต้เฮาได้มีต้นเสง6ต้นเสงเป่าเสงย,ย,ย,ยัยกๆจําๆนาจําตยักคือน,นั่นคะน่ะเน,น,น,นาะาที่ลแก้เาวยุก วันในยุคในมีสีโรคในขนมมีหางฟางมมนได้ก่อเบ็ดไม้ไม่ได้ก่อเดมมีอยู่สี่อันแกก็ว่าเสียงมันได้ก่อออกละยฮาเสียงอยู่ค่ะทำมาด้วยขนว่ามันมีไม่เอียงหลายค่ะเนาะอันนี้ไม้เอกในขนมเป็นท้องไม้เอกเออกเสียงยักได้เขาต้องไหมครับประกมต้องก็เอาลิกเอาเอา,เอาแค่แต่งเอาป้เปลี่ยนเฮุเตรียมไม้ไม้ไว้ไไไคใครหรน่า อันนี้พ็นธุ์ไม้โทในครับนณะไม้โทอันนี้ในขณะเม็ดไม้อันนี้เพันธอมไม้โทไม้โทนี่ก็ออกเสียงจําไตได้เท่าหน่ยครับไม้ตรีไม้ตรีนี่ก็ออกเสียงตีใต้เท่าเดบมมีครับเสียงอันนี้ตีไตหอมมีครับเนาะในพอติดเนึ่งต้วยดิเดก็ตีเหมือนซึ่งตีโลไว้จำนาจำไตลอกกันไว้กําเหลวในคณะเหมือนเสียงตัวแจ็คก็เหมือนซึ่งข้อก้าวมาน้ําน string, ั toe, assim, ้นก็ช้างนั้นก็ใช้ในเจ้าในคณะ อ่าข้อความเจ้าหนไหนอ่าเขาคาเจอเป็นเสียงตรีในคาน้องไม้ตรีในคาน้องพี่น้าครับแล้วก็ไม้จัตวาไม้จัตวาหน่ไม้จัตวาหน่ออกเสียงเป่าได้เข้าในค่ะเอกโทตรีจัตวาในคาน้องมีสีไม้ในใกล้ใกลออกเลยฮาเสียงออกเลยฮาเสียงเจ้าคือหลานในเสียงไหนพันได้ห้าเสียงในคาน้องเมื่อใกล้ได้ก็มีสีโรควันในยุคมีสีโรคอัานได้คำพันได้ห้าเสียงในเข้าคามาเสรเลฮาเสียงในค่ะเป็นสังหรในเสียง พราะเสียงเป่าไทยเขาในประเด็นห้องว่าเสียงสามัญเสียงสามัญนะครับเนาะเสียงสามัญยกว่าเพราะเสียงเอกเพรเสียงเอกเพราะใส่ไม่เอกก็เสียงเอกเพราะใส่ไม่ทั่วก็ไม่เสียงโทั่วเาใส่ไม่ตรีก็เสียงตรีเพาใส่ไม่จัตวาก็เสียงจัตวานั่นค่ะเนาะประเด็นไหนครับตัวอย่างมันใครอย่าไปกับตัวเองนะครับนันดีกว่านะตัวเองนะครับก็ไก่มาใส่ไม่สระอาค่ะเนาะก็อากาเสียงออกเสียงจึงมาในค่ะกาออกเสียงยักขึ้นได้เครับนะก็อากา กออากาไม่เอกานะนะกาในคาะกออากาไม่โทก,กาในะคานะไม่โทก,กาในะคานะกออากาไม่ตริกา,เ,าเสียงอันไหนที่ไต้ตห่อมมีกากออากาไม่จตวาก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 าในคณะพี่นะ้องเขาออกลายหาเสียงค่ะตัวอันป้าอันป้้มไม่สังในเดี๋ยวไปห้องว่าเสียงสามัญ ป้าป้าเสียงไม่เอกกับบรรนห้องว่าเสียงเอกป้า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 ไม่โทกับบรรนห้องว่าเสียงโทป้าป้าไม้ตรีกับบรรนห้องเสียงตรีป้าป้าไม้จัตวากับบรรนห้องเสียงจัตวาไหนค่ะเนาะตัวอย่างที่อ่านค่ะต่อีดีเนี่ยเป็นสระอีค่ะนะเอาตอเต่ามาจำตัวให้ขันเนาะต่อีตีต่อีตีไม่เอกตีต่อีตีไม่โทตีต่อีดีไม่ตรีตีต่อีตีไม่จัตวาตี ตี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 นหนคะเนาะเอาพอไปเอาเอาพอไปเอาพอปลามาใส่สละไอไม้มลายค่ะเนาะมันเดือดเสียงจริงจริงนะพอไอไปพอไอไปไม่เอกไปพอไอไปไม่โทรไปพอไอไปไม่ตรีไปพอไอไปไม่จะดาวไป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 ไหนคะเนาะอ่าเสียงมันเหมือนไหนเอาค่ะอันนี้เป็นตลอดโลเลตตองไม่เป็นเปิงตายค่ะนะพี่น้องขอ หลอดลืต้องไปเทียมว่าเพราะว่าเป็นอักษรกลางเมื่อเร็วนี่กอไก่เหตุต่อเต่าเหตุบอกไปไหเหตุสังเกตว่าพี่น้องคาร์ไลเยนมาเงาแต่มือตอนหนึ่งตอนสองเพในพี่นอ้องเขาเลียตีหู่คับว่ามันปลาเนอ,อเนอจุ่มเสียงกลางาเสียงสูงเลยค่ะเนาะมันปลาเนเสียงกลางเลยจังเลยจังเลยออกเสียงฮาเสียงอนในค่ะสังเกตว่ามันเข้ากับาวที่เดิมจุ้มเสียงสูงและเสียงแต้มมันก่อความท้ายห้องว่าอักษรสูงกับ อักษรต่ำในตีออกลอเลขสามเสียงคุ้นในคณะอันนี้ก็เข้าขานออันรู้ห้วยในคณะเนาะอา่ะในได้ก็อ่าในคลิปผมในแต่ก็มาดในน้ำปั้นมาสิดเบิดปั้นต้นเสียงไทยในคณะไทยเขาได้ฮ้องว่าวันยุยคในคณะาอ่าต้นเสียงในความไทยขอห้องว,วันยุกคมีสี่รูปห้าเสียงในคณะมีสี่รูปห้าเสียง มีส sí, no ี donc, you, you. Bitcoin, ่หางฝังมีสี่เม็ดไม้ไม่กล่าวออกไรฮาเสงในมีจัาไหนคะเอาค่ะหนอย่าไปลืมกดไลค์กดแชร์เลยอย่าไปลืมติดตามอย่าไปลืมมาปันคอมเมนต์มาเคยเห็นแทงไหนคะเนาะก็บอกว่าอ่าอยู่ๆก็ค่าซ้ำอําโดดตันเส้นข้าวยำในกอนเลยอ่ำเลยเปิดแผ่ปันเส้นในกูกวัวเลี้ยวเห็นมันกว้างค่ะเนาะกูว่าสอนย่ำห้าใช่ไหมคะอ่อ